สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูก่อนประกอบแบตเตอรี่ลงกล่อง Power Box เราก็จะทำการ test ด้วยเครื่องครับผม ข้อต่อแบตจะเป็น เอ็กซ์ ที เก้าสิบ อันนี้แบตเตอรี่ นี่ครับผม test ความจุจริงได้อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าเก้า แอมป์ครับผม นี่แล้วอันนี้ก็ สี่สิบ แอมป์ หกสิบ หนึ่งร้อยห้า แอมป์ ก่อนที่เราจะจับลงกล่อง Power Box นะครับ เราก็จะ test ก่อน เพราะเพื่อความสบายใจทั้งคนทำและคนขาย ซื้อกับผมมั่นใจได้ว่าความจุแบตเตอรี่เต็ม อันนี้แบตเตอรี่อ่าร้านที่สั่งมาเขาแจ้งว่า ห้าสิบสอง แอมป์ แต่เรา test ได้จริงได้อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ห้าสิบสี่จุดห้าเก้า เพราะเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยเรานำเข้ามาเองครับผม จากต่างประเทศสินค้าเกือบทุกอย่างครับ เช่นอันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบต หนึ่งร้อยห้า แอมป์ อ่ามีข้างในด้วย หนึ่งร้อยห้า แอมป์เนี่ยเราก็จะสั่งนำเข้ามาเพื่อประกอบ power box ให้ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นแบต ห้าสิบสอง แอมป์ มี สี่สิบ แอมป์ อ่า ยี่สิบ แอมป์ยังไม่มากำลังมา เครื่องชาร์จไฟบ้าน สิบสี่จุดหก โวลต์ สำหรับแบตลิเธียม พอซื้อของกับผมครับ อันนี้คือ สี่ ชุดเนี่ย มีลูกค้า อ่า ต้องไปส่งลูกค้า เพราะนี้เรา test หมดแล้ว test เสร็จชาร์จให้เต็ม แล้วก็เราก็จัดส่ง แบตเตอรี่ Power Box ซื้อกับผม ผมจะประกันแบตเตอรี่ สอง ปี อุปกรณ์ อุปกรณ์ก็คือพวก บี เอ็ม เอส เครื่องชาร์จ ยู เอส บี พวกเนี้ย อ่า เนี่ยครับ ผมจะประกันให้ลูกค้า หก เดือน พอซื้อบล็อกกับผมนะ คือเนี่ย อ่า แบบพวก fast charge จุดบุหรี่อะไรพวกเนี้ย วัดปริมาณแบตเตอรี่เนี่ย ไอ้พวกเนี้ย อุปกรณ์เนี่ยเราประกันให้ลูกค้าเลย หก เดือนแน่นอน แบตเตอรี่ประกัน สอง ปี อุปกรณ์ หก เดือน ระบบสายไฟ ซ่อมฟรีตลอดชีพ อ่า แบบนี้ อันนี้ก็เตรียมลงกล่อง นี่แบบนี้ อ่า ใช่ พอเราประกอบลง power box เพื่อกางเต็นท์เนี่ย ท่องเที่ยวเนี่ย อ่า เราก็ชาร์จให้เต็มแต่ละเซลล์เท่ากันทั้งหมด สามจุดหกห้า โวลต์ ปุ๊บ ใส่ busbar ที่เป็นทองแดง แล้วก็ test load ออกไป ดูว่าความจุที่เราประกอบเนี่ย เต็มหรือเปล่า มันอย่างเงี้ยครับ เต็ม แอมเต็มทุก แอมเต็มหมดเลย พอเสร็จปุ๊บ ชาร์จกลับไฟให้เต็ม แล้วค่อยจัดส่งลูกค้า อันนี้ก็คือ มันเขาเรียกว่าเราจะได้รู้ความจุอันจริงแล้วเราก็แจ้งลูกค้าไป ว่าแบตเราซื้อไปใช้ได้แน่นอนประกันสองปี ข้อต่อแบตเตอรี่ เอ็กซ์ ที เก้าสิบ ทั้งหมดนะครับ อ่า นี่ไง คือ เอ็กซ์ ที เก้าสิบ เป็นช่อง Connect สำหรับ แบตเตอรี่ลิเธียมจะดีมากเลย คือเขาจะเป็นทองเหลือง พวกอุปกรณ์ ที่บอกว่ารับประกัน ก็คือรับประกันหกเดือน เช่นอะไรมันเสียเนี่ยก็คือเราก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าได้เลย ประมาณนั้นครับผม ก็แต่ก่อนใช้เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง test load แต่ตอนนี้มันมันใช้ได้แหละ แต่คือมัน test ได้แค่ชั่วโมงละสิบแอมป์ มันช้า จะใช้เครื่องตัวนี้ test ก็จะเร็วหน่อยชั่วโมงละยี่สิบแอมป์ อันนี้แบตตัดแล้วนะครับ คือเต็มคือแบตหมดแล้ว ความจุเราก็จะได้ได้ของจริง อ่าก็ถ้าดูวัตต์ อ่าเนี่ยครับหกร้อยกว่าวัตต์ครับผม ความจุอยู่ที่ห้าสิบสี่จุดห้าเก้าก็คือแบตเตอรี่ชุดนี้ ประมาณนี้ครับผม สนใจก็เพจ กล่องพลังงานสำรอง Power Box Solar Camp ดี ไอ วาย อ่า บี เอ็ม เอส ที่ใส่ไปให้สำหรับลูกค้าก็เป็นหนึ่งร้อยห้าแอมป์ก็ใส่หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ อ่าแบบแบบนี้ผมก็ใส่ห้าสิบแอมป์ไปให้ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าที่เขาจะโหลดนะว่า โหลดใช้งานอะไรบ้างก็ บี เอ็ม เอส ทุกอย่างครับเราจะนำเข้ามาเอง เนี่ยครับผม บี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ แบบ Common Port สามจุดสอง โวลต์ อ่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหยิบมาให้ดู อ่า แบบนี้เลย บี เอ็ม เอส คือเรานำเข้ามาแล้วก็เนี่ย ก่อนที่เราจะประกอบให้ลูกค้าเนี่ย แบตเตอรี่เนี่ย อ่าเดี๋ยวเก็บก่อน แบตเตอรี่ก่อนที่เราจะประกอบให้ลูกค้าเนี่ย เราก็จะมีการ วัดค่าความต้านทานภายในของแต่ละลูก เช่น อันนี้ผมหยิบมาให้ดูแบตหนึ่งร้อยห้าแอมป์ สวยทุกชุด เพราะเป็นแบตเตอรี่ใหม่ครับผม ผมจึงกล้ารับประกันว่าเราคัดมาจากโรงงานเองเลย นำเข้ามาเอง อ่านี่เดี๋ยวผมวัดให้ดูว่าค่าความต้านทานภายในเท่าไหร่ เพราะตรงเนี้ยมันจะบอกประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ได้ อาจจะไม่ถนัดจับมือเดียว ค่าความต้านทานอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดสองเจ็ด มิลลิโอห์ม อ่าดูข้างบนนะครับ ข้างล่างนี่ก็คือแบตเตอรี่อยู่ที่ สามจุดสาม ศูนย์ โวลต์ เช่นแบตตัวเนี้ย พอเราจะประกอบเป็นชุดเพื่อสี่ลูกเนี่ย เราก็จะเอามาวัดทุกอันสี่ลูก อันนี้หนึ่งร้อยห้าแอมป์นะ เอามาวัดทุกอันสี่ลูกเพื่อ อ่าเรามันจับมาปุ๊บ เรามาวัดเลยสี่ลูกทุกอัน เพื่อให้ค่าความต้านทานภายในใกล้เคียงกัน ครับผมอะไรอย่างเงี้ยวัดอ่ะ แม่อืม เห็นไหม อันนี้เห็นไหม อันนี้แค่หนึ่งกว่ามิลลิโอห์มเองครับ มันยิ่งต่ำก็ถ้ามันต่ำเนี่ยเราก็จะไปแยกชุด อ่าสี่อ่าสมมติเนี่ยมิลลิโอห์มเมื่อกี้ข้างบนนะ ชุดนี้ก็คืออ่าสมมติว่า สองจุดห้า มิลลิโอห์ม ศูนย์ ศูนย์จุดสองจุดห้า เราก็จะเอาใกล้เคียงกันเนี่ย มารวมกันสี่ลูก ใส่เป็นบาร์ทองแดง แล้วก็จับ บี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์มาใส่ แล้วเราก็ test test ความจุของแบตเตอรี่ test ดูให้มันได้ พอมันได้เต็มปุ๊บ ตามสเปคของแบต เราก็ค่อยเอามาใส่กล่อง Power Box ว่านี้ก็ยังประกอบไม่เสร็จ ครับผมมันก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักกันมาได้ เพราะแบตเตอรี่เราเนี่ยประกันสองปีนำเข้ามาหลากหลายขนาด มี ยี่สิบ แอมป์ สี่สิบ แอมป์ ห้าสิบ แอมป์ หกสิบ แอมป์ เครื่องชาร์จ อินเวอร์เตอร์ อะไรพวกนี้คือเรามีอุปกรณ์รองรับทั้งหมด อันนี้ก็เต็มช่องปิดเลย ครับผมแล้วก็ทุกชุดอ่ะผมจะมีหลอดไฟให้ มีเครื่องชาร์จให้ไฟบ้าน เกิดถ้าเราอยากต้องการชาร์จ power box ในรถยนต์เราก็มีนะครับ เพราะผมก็สั่งมาหมดแล้วนี่ไง เครื่องชาร์จในรถยนต์สำหรับ power box อันนี้เราก็เราก็สั่งมาอยู่แล้ว ครับผม สนใจก็ก็จะเป็น Facebook นะครับ ชื่ออ่ารุ่งเรืองทรัพย์บุญส่งใน Facebook นะเกิดถ้าเป็น Facebook Page ก็จะเป็นกล่องพลังงานสำรอง Power Box Solar Camp ดี ไอ วาย สนใจก็แชทกันมานะครับ แบตเตอรี่ประกันสองปี อุปกรณ์หกเดือน ระบบสายไฟซ่อมฟรีตลอดชีพ เพราะสินค้าเรานำเข้าเองคัดเกรดทุกชุด สนใจก็ทักกันมานะครับ